กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมีข่าวด่วนเข้ามานะครับจากจังหวัดโคราชสปก.จังหวัดโคราช นะครับตอนนี้ นะครับรู้สึกว่าจังหวัดโคราชเอง ก็จะรับไม่ไหวแล้วในส่วนของ เกษตรกรที่ไปขอโอนสิทธิ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นการกระจายสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการไปขอยื่นเช่า ในที่ดินตามระเบียบข้อหกสิบสอง นะครับ เหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรนะครับและอะไรที่ผมกำลังจะสื่ออย่าลืมเหมือนเดิมครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ถ้าชอบนะครับถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ สำหรับท่านใดสนใจอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินใต้คลิปวีดีโอ มันมีคำว่าเพิ่มเติม กดเข้าไปแล้วจะเห็นไลน์ส่วนตัวนะครับมีหนังสือกฎหมายที่ดินไว้บริการด้วยนะครับส่งตรงจาก Shopee นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง ทีนี้ในส่วนของจังหวัดโคราช ที่ผมเกริ่นเมื่อสักครู่นะครับ จังหวัดโคราชเองหรือนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใหญ่มาก นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่สปก.เองนะครับ ได้บอกเลยนะครับว่า จะรับโอนสิทธิ์เนี่ย แค่วันละห้าสิบรายเท่านั้นเอง นะครับ ขออภัยครับเมื่อสักครู่สัญญาณตัดครับ โคราชนะครับหรือนครราชสีมาเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่สปก.บอกว่าจะทำให้ประชาชนแค่วันละห้าสิบรายเท่านั้น นะครับ แน่นอนครับพี่น้องประชาชนครับ จังหวัดโคราชเป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า คนที่มาใช้บริการ เกี่ยวกับสปก.นะครับ บางคน จะต้องนอนค้างแรมเนื่องจาก จับบัตรคิวแล้ว ปรากฏว่าบัตรคิวนั้น ล่วงเลยเวลาไป นะครับเจ้าหน้าที่ก็ปิดทำการแล้วก็ต้องรอในวันถัดไป บางคนก็ไปนอนที่โรงแรมนะครับหาเช่าโรงแรมนอน อันนี้ผมมองว่าเป็นการผลักภาระให้ประชาชน แน่นอนครับ ผมไม่ได้โทษเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดโคราช หรือนครราชสีมานะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็เข้าใจ นะครับเจ้าหน้าที่มีน้อยแต่ประชากรประชาชน ที่ไปใช้บริการมีเป็นจำนวนมากครับ เรื่องนี้นะครับ ต้องผู้หลักผู้ใหญ่ กระทรวงเกษตรว่ายังไงครับคุณอรรถกร รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อไหร่ครับที่จะมีสปก.ไปตามอำเภอต่างๆ เมื่อไหร่ กระทรวงเกษตรถึงจะมีงบประมาณจัดตั้งเหมือนลักษณะของ สำนักงานที่ดิน กระทรวงมหาดไทย สำนักงานที่ดินนี้มีเกือบทุกอำเภอครับมีทุกอำเภอครับ แต่ว่าสปก.มีแค่ในตัวจังหวัดครับทุกจังหวัดเลย มีที่เดียว พี่น้องประชาชน เดินทางมาเป็น ร้อยสองร้อยกิโล นะครับจังหวัดหนึ่ง ไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆครับพี่น้องครับ ไกลมาก บางจังหวัดนะครับหลายๆจังหวัด มีการจองบัตรคิวเนี่ยเวลาจะแบ่งแยกแปลงเนี่ย หรือเวลาจะ รับเรื่องอะไรต่างๆนะครับรับเรื่องแล้วแบ่งแยกแปลงเนี่ย หรือรับการโอนสิทธิ์ ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีถึงสองปีครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรู้หรือไม่ ว่าสปก.แต่ละจังหวัด มีพนักงาน ไม่เยอะครับ รับเข้ามาใหม่ได้ ก็รับ แต่ รับอย่างเดียวไม่พอครับ ผมอยากให้มีการขยายออกไปยังอำเภอต่างๆด้วยครับ ไม่จำเป็นต้องเอาหมดทุกอำเภอก็ได้ครับ ขยายเพิ่มสัก สองสาม จุด ให้แต่ละจุดห่างกันประมาณห้าสิบกิโล นะครับหรือร้อยกิโล ผมว่าก็จะเป็นการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีและการให้คำปรึกษากับพี่น้องเกษตรกร เวลาเกิดอะไรขึ้น ก็น่าจะทันท่วงที ทุกวันนี้แน่นอนครับ ชาวบ้านชาวเมืองเวลาจะไปติดต่อสปก.สำนักงานปฏิรูปเพื่อเกษตรกรรม ไม่อยากจะเดินทางไปครับเพราะหนึ่ง เสียเวลา สอง เสียค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน ค่าโรงแรม ในกรณีที่ข้ามวันข้ามคืน นะครับ เพราะฉะนั้นช่องเล็กๆของผม เป็นช่องที่ให้ความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับที่ดิน พี่น้องครับ ช่วย แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้ถึงหู รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอรรถกรหน่อยครับ หรือแชร์ไปให้ถึงหู ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับบ้านเราเมืองเรา จะได้รับรู้รับทราบว่า มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสปก.หรือเจ้าหน้าที่สปก.ดูผมอยู่ก็ แชร์ไปได้ครับเพราะผมเรียกร้องให้กับเจ้าหน้าที่ นะครับ มีสายข่าวรายงานมาว่าเจ้าหน้าที่สปก.ที่ นครราชสีมารับการ แบ่งแปลงนะครับรับการรับการโอนสิทธิ์นะครับ แค่วันละห้าสิบราย อันนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่ารวมกับ การรับเรื่อง ขอใช้ที่ดินแปลงเดิมตามระเบียบข้อหกสิบสอง หรือเปล่า ก็คือ คนที่ไปยื่นสปก.สี่ขีดหนึ่งหกสาม เพื่อรอสปก.สี่ขีดสิบสี่ก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ดสิบ หรือการโอนสิทธิ์แบ่งแยกแปลงเฉยๆอันนี้ ยังไม่มีข้อมูลครับ แต่ถ้า เจ้าหน้าที่สปก.ไม่รับเรื่องสปก.สี่ขีดหนึ่งหกสาม ความหมายของห้าสิบคนนั้น ถ้ารวมสปก.สี่ขีดหนึ่งหกสามเข้าไปด้วย ไม่จบครับ วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ไม่จบครับ แน่นอนครับ ลงในราชกิจจานุเบกษาก็คือถึงแค่วันที่เก้าธันวาคมปีหกแปด ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ เป็นไปได้ไหมที่จะ ต่อ เวลา ให้ราษฎร ให้ประชาชนหน่อย นะครับ แล้วก็ไม่บีบเจ้าหน้าที่สปก.ทั่วประเทศจนเกินไปแต่ละจังหวัด ตอนนี้นะครับตอนมาใหม่ๆนะให้ใช้ ผู้ใหญ่บ้านที่ดินข้างเคียง แล้วก็คนที่จะไปสละสิทธิ์นะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ไปสละสิทธิ์ ปัจจุบันนี้หลายๆจังหวัดไม่ต้องแล้วครับ ให้คนที่ซื้อที่ดินสปก.แล้วไปยื่นแค่สปก.สี่ขีดหนึ่งหกสามกับเจ้าหน้าที่นิติกร คนเดียว บางจังหวัดก็ให้เอกสารออกมากรอกที่บ้านเลยครับ เพราะอะไร เพราะมันเยอะมากครับตอนนี้ สามสิบกว่าล้าน ไร่ มีการซื้อขายกัน เยอะมากครับ หลายล้านไร่ แต่ละคนซื้อขายกันแค่ประมาณสามไร่สี่ไร่ นะครับ ที่ดินมีหนึ่งแปลงสมมุติมียี่สิบไร่ แบ่งขายให้สามเจ้า คนละห้าไร่ รวมกับของตัวเองอีก เป็นสี่เจ้า ทั้งสี่เจ้านี้จะต้องยื่นเช่า กับเจ้าหน้าที่สปก.ประจำจังหวัดที่ที่ดินตั้งอยู่ นี่แหละครับพี่น้องประชาชนครับ เฉพาะสี่คนนี้ถ้าไปพร้อมกันก็สี่แล้วครับถ้าเกิดเอากำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเอาที่ดินข้างเคียงไป คนใดคนหนึ่ง ก็รวมไปอีกยังไม่รวมญาติโกโหติกา <laughs> คณะผู้ติดตาม ที่จะตามไปด้วยนะครับ นะ สมมติคุณคุณแม่ไปอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ต้องมีผู้ติดตามมีลูกมีหลานพาไปคนสองคนละ ผู้ใหญ่บ้านอีกนี่อีก ที่ดินข้างเคียงอีก มันเยอะมันไม่มีที่จะยืนแล้วครับไม่มีที่จะอยู่แล้ว สำนักงานสปก.ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหานะครับ ผมรู้ว่ามีหน่วยรถเคลื่อนที่แต่หน่วยรถเคลื่อนที่ไปรับแค่โฉนด นะครับไปรับแค่สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ สอบสวนสิทธิ์เพื่อออกโฉนด เพื่อการเกษตรคุดสีเขียวเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียว นะครับพี่น้องประชาชนครับ ช่วยแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้ถึงหูคุณอรรถกร เจ้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เผื่อท่านมี แนวทางแก้ไขว่า จะมีงบประมาณไหมปีไหนปีปีหน้าหรือปีถัดไป ที่จะสามารถขยับขยายสปก.ออกไปสู่อำเภอต่างๆได้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกร แน่นอนครับที่ผมบอกเมื่อข้างต้นว่าพี่น้องชาวเกษตรกรไม่กล้า ที่จะเข้ามาเพราะบางคนก็ไม่มีเงินนะครับไม่ใช่ว่ามีที่ดินแล้วจะมีเงินนะ บางคนมีแต่ที่ดินก็มี เงินไม่มีครับที่ดินเติมน้ำมันไม่ได้นะครับท่านครับ ที่ดินเติมน้ำมันไม่ได้ครับขายก็ไม่ได้ครับตอนนี้ มันหมดเวลาครับ นะ จริงๆมันขายไม่ได้แต่ไหนแต่ไรแหละแต่ผ่อนปลนให้ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับหมดเวลา แล้วจะเอาเงินไหนเติมน้ำมัน เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็เลยไม่ย่างก้าวเข้ามา ก็เลยขาดการดูแลเอาใจใส่จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ชาวบ้านก็คิดเองเออเองแหละทีนี้ไม่รู้จะปรึกษาใครปรึกษา YouTube มานะครับ ไม่มีที่ปรึกษามาปรึกษาผมมานะครับ ใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไป จะมีไลน์ส่วนตัว นะหาเปิดดู YouTube ผมเนี่ยหาคำว่าเพิ่มเติมเลย แล้วจะเห็นไลน์ส่วนตัวปรึกษาผมแน่นอนครับผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ มีค่าใช้จ่ายแน่นอนครับผมบอกให้ นะค่าใช้จ่ายของผมเท่ากับเบียร์ประมาณสามขวดสี่ขวด ไม่เยอะครับประมาณสามขวด นะครับบวกน้ำแข็ง นะเพราะฉะนั้นแล้ว การที่ทางโคราชเองนะครับ บอกว่าจะรับแค่ห้าสิบคิวเนี่ยผมภาวนาอย่าให้รวมกับสปกสี่ขีดหนึ่งหกสามเลยครับ ตามระเบียบข้อหกสิบสอง ถ้าอย่างนั้น ไม่จบง่ายครับ และไม่ใช่มีแค่โคราชนะครับ มีเยอะมากในประเทศไทย เจ็ดสิบสองจังหวัดครับเจ็ดสิบสองหรือเจ็ดสิบสาม ประมาณนี้นะครับ ที่มีสปก นะครับเจ็ดสิบสองจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับจังหวัดที่ใหญ่ๆ ก็ให้ขยายออกไปสัก สองสาม ที่ ห่างกันแต่ละที่ให้ประมาณอยู่ประมาณร้อยกิโล ถ้าห่างกันร้อยกิโล ประชาชนที่ อยู่บริเวณจุดศูนย์กลางเต็มที่ก็ได้เดินทางครับแค่ประมาณไม่เกินห้าสิบกิโล นะถ้ามีสักสามที่นะครับ จับเลยครับเส้นศูนย์สุดจับเลยครับตำแหน่งพิกัดตรงไหนจับเลยครับให้ห่างกันร้อยกิโลต่อหนึ่งศูนย์ แต่ถ้าเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับก็อาจจะเพิ่ม อันนี้ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของท่านแล้วแหละผมมีหน้าที่เสนอ นะครับหรือจะมีหน่วยรถเคลื่อนที่ ไปรับสปกสี่หนึ่งหกสามตามหมู่บ้านต่างๆเวลาไปก็ประกาศให้ผู้ใหญ่แจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนั้นให้รับรู้รับทราบ ทำเป็นรูทครับ วิ่งเป็นรูท อาทิตย์นี้ ไปอำเภอนี้ ภายในไปอำเภอนี้เนี่ย ในแต่ละวันก็อยู่แต่ละตำบลครับ นะครับ อาทิตย์หน้าไปอีกอำเภอหนึ่ง นะครับ ศูนย์กลางก็อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านใครมีที่ดินสปกที่ซื้อขายกันก็ให้มาตรวจสอบสิทธิ์ที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ถ้านิติกรของแต่ละจังหวัดมีน้อย ก็ให้แต่งตั้ง ให้ผอ.กฎหมาย ร่วมกับคณะกรรมการใครก็ได้ผมไม่รู้ไปคิดกันเองให้แต่งตั้ง ไปกับหน่วยรถ เพื่อตรวจสอบเอกสารและมีหน้าที่อำนาจในการเซ็น นะครับ ตามนั้นนะครับแล้วทีนี้ ในส่วนของประชาชนเองที่ไปทุกวันเนี้ย นะครับ ท่านจะต้องได้หางบัตรมานะครับ สปกสี่ขีดหนึ่งหกสามมันจะมีสองแผ่น มีแผ่นหนึ่งแผ่นสองนะครับแผ่นที่สอง เจ้าหน้าที่จะต้องเซ็นเราเซ็นชื่อ นามสกุล ทั้งซ้ายและขวาแผ่นที่สองนะครับทั้งซ้ายและขวา ผู้แจ้งการถือครองที่ดิน นะทั้งในวงเล็บและไม่วงเล็บเขียนชื่อตัวบรรจงก็ได้ทั้งสองบรรทัด ซ้ายขวา แล้วก็ฝั่งขวามือ รองลงมาจะเป็นในส่วนของ เจ้าหน้าที่เซ็นครับ ส่วนเป็นรูปกรรไกรตัดปาก เขาเขียนไม่ชัดเจนครับเป็นส่วนที่เจ้าหน้าที่จะต้องกรอก ข้อมูลของตัวเองแล้วก็ ประทับตาสปก.ประจำจังหวัดครับแล้วก็ฉีกให้พี่น้องประชาชนครับ ไม่ใช่ให้กระดาษเปล่า ไม่ใช่ ให้กระดาษเปล่าหรือ ไม่ให้อะไรพี่น้องประชาชนกลับขึ้นมาเลยเดินมาตัวเปล่า คุณอย่าลืมนะครับว่า โครงการนี้มันสิ้นสุดในวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปวิดีโอ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่จะเริ่ม ตรวจสอบคุณสมบัติแต่ละบุคคลที่ไปยื่นเอกสารในสปกสี่ขีดหนึ่งหกสาม แล้วจะให้เป็นสี่ขีดสปกสี่ขีดสิบสี่กเนี่ย ประมาณต้นปีหกเก้าเป็นต้นไปจนถึงปีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งก็ไม่รู้เป็นเวลาหนึ่งปีสองปีสามปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ได้หางบัตรกลับคืนมา ถ้าเกิดวันดีคืนดี เจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบ หรือเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรก็ช่าง อยู่ดีๆมายึดที่ดินที่เราครอบครองอยู่ โดยการซื้อมานี่แหละครับแต่เราไปทำถูกต้องแต่เราไม่ได้หางบัตรมา คำถาม แล้วพี่น้องประชาชนจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องยืนยันว่าได้ไปลงทะเบียนไว้ก่อนวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับท่านครับ พี่น้องหลายท่าน ไม่ได้ครับไม่ได้หางบัตรโทรเข้ามาปรึกษาผมผมไล่ให้กลับไปเอาหมดเลย ต่อให้เสียน้ำมูกน้ำมันเท่าไหร่ผมไม่ได้รู้ ไม่ทราบ ผมรู้แต่ว่าถ้าโทรมาปรึกษาผมผมบอกให้กลับไปเอา ต่อให้เจ้าหน้าที่การันตีว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่น้องครับจำคำหนึ่งไว้นะ ลิ้นคนผมไม่ได้เจตนาว่าสปกนะแต่ผมบอกว่าลิ้นคน ลิ้นคนมันกระดกได้ มันดิ้นได้ สัญญาลูกผู้หญิงสัญญาลูกผู้ชาย สัญญาลมปากปากเปล่า มันไม่มีอยู่จริงครับ ถ้ามีการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้นหรือมีการติดสินบน อันนี้สำคัญถ้ามีการติดสินบนเจ้าหน้าที่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ที่ใดที่หนึ่ง สปกสี่หกสามของท่านจะหายไปทันที และกล้องวงจรปิดที่จับภาพท่านไว้ ไม่สามารถอยู่ได้เป็นปีครับ เต็มที่สามสิบวันก็โละทิ้งแล้วครับโละออกแล้ว หรือใครเก็บได้เป็นปีแจ้งมาใต้คอมเมนต์บอกผมหน่อยผมจะได้ประกาศให้ว่าสปกจังหวัดไหนเก็บกล้องวงจรปิดได้เป็นปีและ เวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ ไม่มีครับ สิ่งที่ผมออกมาพูดในวันนี้อาจจะยาวหน่อยทุกคนก็ทนฟังหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ผมขอประชาสัมพันธ์ฝากช่องหน่อยนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับฝากช่องหน่อยผมมีช่องนะครับก็คือ มีข่าวบ้านการเมืองพิมพ์ว่าข่าวบ้านการเมือง นะครับอันนั้นเป็นช่องที่ผมให้ความรู้ด้านที่ดินและประกันสังคม นะครับแล้วก็ช่องใหม่ที่ผมเปิดขึ้นมาก็คือหัวภูชนชนข่าว หัวภูชนชนข่าว นะครับพิมพ์ว่าหัวภูชนแล้วก็วรรคแล้วก็พิมพ์คำว่าชนข่าว นะครับก็จะเห็นผมหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลย ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยครับ นะครับ สำหรับท่านใดอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินก็ใต้คลิปวิดีโอหาคำว่าเพิ่มเติม กดเข้าไปจะเจอไลน์ส่วนตัวหวังว่าคลิปผมทำให้วันนี้ คงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างมาก หากผมผิดพลาดประการใดผมไม่มีเจตนาล่วงเกินกราบขออภัย สวัสดีครับ